ก็ที่นี่ก็คือ Garage Edition นะครับ เราทำเป็น car detailing แล้วก็เป็นโรงแรมรถ ติดฟิล์มกรองแสง แล้วก็ ฟิล์ม พี พี เอฟ Protection รถภายนอกนะครับ เอ่อเลียบทางด่วนรามอินทราครับเอ่อแถวนี้ก็เรียกซอยโยธินพัฒนาฮะ เปิดทุกวันนะครับ วันอาทิตย์ถึงวันพุธเนี่ยเราเปิดเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนวันพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยเราจะเปิดเก้าโมงเช้าปิดสามทุ่มครับ เปิดเราเริ่มเปิดทดลองเปิดมาตั้งแต่เดือนแปด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราเราเป็นคนชอบล้างรถอยู่แล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ที่เขาทำ ชอบเล่นรถเนี่ยเขาก็อยากจะแบบว่าให้เราดูแล สมมติว่าเดือนนึงมี สามสิบ วัน เราล้างรถอย่างน้อยก็ ยี่สิบ วัน เราก็เลยคิดว่าเราดูแลเองน่าจะดีกว่า บางที่เนี่ยก็ดูแลเราดีและบางที่ก็ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยมันก็อยู่ในมือเรา ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ได้มากกว่า ด้วย Product เนี่ย เป็นแบรนด์แบรนด์บนอยู่แล้วของ Autoglym เนี่ย คือเราต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยเราทดลองน้ำยามาหลายแบรนด์เหมือนกัน แล้วเราก็มองว่าคุณภาพและราคาของ Autoglym เนี่ยตอบโจทย์ที่สุด มาตรฐานของเราก็คือรถหนึ่งคันเนี่ยเราจะใช้ผ้าหนึ่งชุด และจะไม่ใช้ปนกัน เสร็จจากคันนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนล็อตออกไปเลย เราจะเตรียมไว้เฉพาะคันเฉพาะคันโดยโดยอยู่แล้วฮะ เราทำความสะอาดห้องเครื่อง ตามซอกกระจังหน้าทุกชิ้น ทุกคนที่คิดว่ามันสกปรก เราก็จะทำทุกซอกทุกรูหมดเลย ฮะ เนี่ยคือพื้นฐานงานของเรา ถ้าถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ย ผมชอบตัวเรซินกับ Extra Gloss top เอ่อใช้เรซินเนี่ยเป็นเป็นเป็น base ก่อน แล้วก็ top up ด้วย Extra Gloss รถจะ มีความสว่างขึ้น วาวขึ้น แล้วก็ทนฝุ่นได้นานขึ้น ฝากถึงลูกค้าที่จะมาใช้บริการครับ อยากให้มาลองดูว่าเราใส่ใจและบริการเต็มที่แค่ไหน ถ้าไม่ถูกใจผิดพลาดประการใดก็ว่ากันได้เลย แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะประทับใจกลับไปนะครับ